สวัสดีครับวันนี้Sandto Shop จะพาน้องๆมาเติมน้ำยาหม้อน้ำครับผมเราเปลี่ยนปั๊มน้ำไปนะ แล้วเรา มาดูกันว่าเราจะเติมน้ำกี่ลิตรนะครับผมเอาไปถ่ายปั๊มน้ำก่อน ปั๊มน้ำบอกเขาด้วยว่าเปลี่ยนปั๊มน้ำ นี่ลิตรที่1นะครับผม ใช่ไหม1ลิตรใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่3 1ลิตรอะไรใหญ่ๆใช่ไหม 3.785 ลิตร แกลลอนแรกนะครับผม 3.785 ลิตร ดูมีน้ำรั่วตรงไหนไหม
ไม่นะ
ว้าย
น่าจะใช้6 ลิตรนะ7 ลิตร
ลิตรเดียวก็เต็มแล้วมั้ง
เตรียมล็อกสตาร์ทเครื่อง คันวันนั้นก็ ใช้ตั้ง6 ลิตรก็ยังไม่เต็ม
นี่ใช้แกลลอนเล็ก นี่สตาร์ทเครื่องดูก่อน สตาร์ทเครื่องดูก่อนให้มันดูดไปก่อน
ใครโทรมาอีกแล้ว เอาสตาร์ทมา
เราจะต้องเติมไปเท่าไหร่วะ
ให้สตาร์ทเครื่องก่อน
สตาร์ทเครื่องก่อน เดี๋ยวเติมไปก่อนนะแต่จำตอนนั้นเราเติมไปเท่าไหร่นะ
6 ลิตรก็ยังไม่เต็มเลยเขาซื้อมาสองแกลลอนเอาแกลลอนอีก
รถตู้เหรอ
ตู้นี่แหละ แม่สตาร์ทเครื่องก่อนดิเครื่องก่อนดิ
เดี๋ยวเติมไปอีก แกลลอนที่2ครับผมเอามาถูกไหมเนี่ย
ไม่ถูกได้ไง
เต็มแล้วเนี่ย
สตาร์ทเครื่องมันยังไม่ลงในเครื่องเข้าในเครื่อง ตอนนั้นสตาร์ทเครื่องก็จะลงหมด
ไม่ใส่แบตเตอรี่เลยครับ
เอา น้องตัวเองทำไมมันถึงไม่ลงวะ
บอกแล้วหน่อยเดียว ยังขายเขานิดนึง สองนะผมเรามาต่อเราเติมแล้วก็วิ่งรถดูนะผมแล้วน้ำก็จะลงไป แล้วก็เติมมาอีก
ต้องเอามาอีกกระลอนทีนี้เนี่ย
แกลลอนเล็กแกลลอนใหญ่ทีนี้
แกลลอนใหญ่เหมือนกัน
โอ้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมไม่สตาร์ททิ้งไว้อ่ะแล้วค่อยเติมลง ไม่พอ
พี่ว่าน่าจะเล็กแล้วแหละไม่น่าจะเกินลิตร
อ๋อ
จะต้องเก็บขวดเล็กไว้ตวงแบ่งขาย
จะประมาณไหนจะรู้ไหมเนี่ย1 ลิตรอะ
จะเอาดิ ไปกลวย
เปิดจักถัง ถังสามละ
สอง ครับ พอแล้วนะ
โอ้ได้ตรงนี้เองนี่
เออประมาณนั้นแหละ
อีกหน่อยนึง ใช่หรือวะ
สรุปแล้วหาเห็นไหมเสียงมัน
กว่า
อีกหันบอก
ครับ
มันโดนน้ำเปล่า
น่าจะเป็นน้ำแสบนั้นนะผมว่า
โดนน้ำหรือเปล่าที่ตัวเองล้างอ่ะ
เออมันดังตั้งนานแล้ว
หรอ
เราหมดไป2แกลลอนใหญ่แล้วตัวนี้1 ลิตร เราตวงเป็น1 ลิตรนะ เราคิดว่ามันอาจจะใช้แค่1 ลิตร
น้ำยาเดียวๆเล่นปะ
ครับ
ดังลูกโลกป่ะ สตาร์ทเครื่องด้วยดี จะได้ลงเยอะแค่ไหน
มันจะลงหรือเปล่าต้องเข้าดู
สตาร์ททิ้งไว้
เออลงแล้ว ดันทิ้งไว้ ให้วิ่งจนกว่า